เงินเข้าอีกแล้ววันนี้ สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ แจกเงินกลุ่มนี้สูงสุด หนึ่งพัน บาท เช็คสิทธิฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็ตามนัดเลยนะคะ หลังจากที่ให้ข่าวสารไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ว่าในวันนี้จะมีเงินเข้าการแจกเงินนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ได้รับสิทธิวันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ เช็คเงินในบัญชีกันหรือยังคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่พลาดข่าวสารไปนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ เช็คสิทธิของท่านด่วนนะคะ ว่าวันนี้นะคะท่านได้รับการแจกเงินหรือไม่นะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งในเร็วๆนี้นะคะ ก็ตามที่ทราบกันนะคะว่ากำลังจะมีการแจกของขวัญปีใหม่และก็อีกหลายมาตรการที่ท่านพลาดข่าวสารไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ติดติดตามข่าวสารการแจกเงินกันไว้เลยค่ะ และเพื่อไม่การเสียเวลานะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ
มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสฮะ เพราะว่าธอสเขาบอกว่าเขาจะแจกของขวัญปีใหม่ เป็นเงินฮะห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท ฟังเงื่อนไขครับ โดยคนที่จะได้ต้องเป็นลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์ มีวินัยทางการเงินที่ดี จ่ายสม่ำเสมอ ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ย้อนหลังไป สี่สิบแปด เดือนนะครับ นับงวดสุดท้ายก็คือพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เขาแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะฮะ คือกลุ่มที่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท และกลุ่มที่ได้เงิน ห้าร้อย บาท มาดูกลุ่มที่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทกันก่อนนะครับ เป็นคนที่กู้เรื่องของบ้านเนี่ย ซื้อบ้านไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับ มีสถานะ เขาเรียกว่านะ การผ่อนชำระที่ดี ไม่เคยผิดชำระ ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ย้อนหลังไป สี่สิบแปด เดือนนะครับ กลุ่มที่สองจะได้ ห้าร้อย บาท คนที่ได้ ห้าร้อย บาทก็คือคนที่มีวินัยในการผ่อน แล้วก็ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้เหมือนกลุ่มแรกนะฮะ แต่ว่าวงเงินเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ว่าไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะได้ ห้าร้อย บาทเหมือนกัน และวิธีการให้วิธีการให้ก็จะแตกต่างกันสองวิธีนะฮะ คนที่เป็นพนักงานบริษัท ทั่วไปที่แต่ละเดือนหรือข้าราชการก็แล้วแต่ที่แต่ละเดือนเนี่ยธอสหักคุณอยู่แล้วหักทุกเดือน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 นะฮะ คุณรอรับเงินได้นะครับ แต่เขาจะโอนให้ในบัญชีของธอสหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์มิฉะนั้นแล้ว คุณก็ควรจะต้องมีบัญชีของธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีฮะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พนักงานบริษัทไม่ใช่ ข้าราชการที่เขาหักเงินเดือนประจำคือคุณจะต้องเอาเงินทุกเดือนทุกเดือนของคุณเนี่ยไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ไปจ่ายไปจ่ายนะฮะเขามีข้อแม้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยอยากให้คุณจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันครับ เป็นการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารอาคารสงเคราะห์ฮะผมขึ้นลิงก์เอาไว้ให้แอปพลิเคชันเนี่ยฮะ คุณจ่าย เดือนพฤศจิกาธันวา ทีนี้มันก็จะมีแยกอีกว่าพันหนึ่งเท่าไหร่เอ่อห้าร้อยเท่าไหร่เอางี้ละกันพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยคุณจ่ายเงิน อ่าให้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ฮะผ่านแอปพลิเคชันของเขา เขาก็จะโอนเงินให้คุณ ไปยังบัญชีของธนาคารอาคารสงเคราะห์เหมือนกันนะครับ
สรุปชัดเจนนะคะว่าโอนรอบแรกวันนี้แล้วนะคะ เงินเข้าวันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใครที่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนรอบที่สองรอในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ